สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม ค่ะมื้อนี้บ่าวหนองบัวมีข่าวสารดีๆสิมาแจ้งพี่น้องทราบนะครับเนาะข่าวสารสำหรับพี่น้องผู้ที่ตกการตกงานผู้ที่ อ่า มองหางานต่างประเทศพี่น้องพี่น้องผู้ใช้แรงงานอยู่ทางเมืองไทยนะครับเนาะก็เนื่องด้วย อิสราเอลสิเปิดรับ สมัคร คนงานภาคเกษตรเนาะครับเนาะมาทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนาะครับเนาะเป็นโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลครับโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอล ที่จัดส่ง คนไทย มาทำงานที่อิสราเอลแบบถูกกฎหมายเนาะครับเนาะแล้วก็ผ่านรัฐบาลจัดส่งกันเองเนาะครับเนาะ ก็ เพิ่นสิเปิดรับปลายเดือนพฤศจิครับปลายเดือนพฤศจิกายนเนาะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสามสิเปิดรับเร็วๆนี้พี่น้อง ก็ผู้ใดสนใจก็ให้เตรียมตัวเตรียมเอกสารให้ครบเนาะครับเนาะไปยื่นใบสมัครได้แล้วเพิ่นก็สิ เรียกตัวอีกเทื่อนึงครับนัดไปสัมภาษณ์นัดไปตรวจโรคอีกเทื่อนึงก็ อิสราเอล บ่ต้องเรียนภาษาเนาะครับเนาะบ่ได้เรียนภาษา บ่ได้ไปสอบ คือถ้าตรวจประวัติอาชญากรรมผ่าน ตรวจโรคผ่านก็คือ ได้บินครับพี่น้อง ก็ถือเป็นโอกาสดีครับพี่น้องสิได้มา หาเงินหาคำเนาะครับเนาะ มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เมืองนอกมาเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์การเกษตรของอิสราเอลครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีพี่น้องสำหรับผู้ที่สนใจเนาะครับครับมื้อนี้บ่าวหนองบัวก็สิมาแจ้งรายละเอียดการไปสมัครเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเตรียมเอกสารอิหยังแหน่ครับมื้อนี้ผมก็สิ เอา ใบประกาศของทางกระทรวงแรงงานล่ะครับมา มามาอ่านให้พี่น้องฟังแล้วก็ อธิบายว่าตรงใดจั่งใดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ครับ เป็นโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลพี่น้องไทยอิสราเอลโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลที่จัดส่งคนงานมาทำงานภาคเกษตรที่อิสราเอลเนาะครับเป็นรัฐบาลจัดส่งรัฐบาลจัดส่งเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลจับมือกันแล้วก็ส่งแรงงานมาที่อิสราเอลครับพี่น้อง ตำแหน่งงานที่รับสมัครนะครับเนาะคือคนงานภาคเกษตรนะครับ คนงานภาคเกษตรครับผมแล้วก็ เป็น เพศชายเท่านั้นเนาะครับเนาะรอบนี้เปิดเฉพาะเพศชายนะครับเนาะผู้ชายเท่านั้นพี่น้อง ก็คุณสมบัติของผู้สมัครครับ ก็มีสัญชาติไทยเนาะพี่น้องมีสัญชาติไทย เพศชาย แล้วก็ต้องพ้นภาวะการรับราชการทหารหรือว่าผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วพี่น้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว อ่า เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่น้อง อ่า ตรงนี้ฟังง่ายๆก็คือ ต้องอายุ ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสาม ปีผ่านผ่านเกณฑ์ทหารแล้ว แล้วก็ บ่เกิน สี่สิบ ปีก่อนมื้อสมัครพี่น้อง ก่อนมื้อสมัครเนาะครับเนาะบ่เกิน สี่สิบ ปี อายุยังบ่ทันถึง สี่สิบ ปีก่อนมื้อสมัครครับก่อนวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุต้องบ่ถึง สี่สิบ ปีเนาะครับเนาะ อันนี้พี่น้องบ่งงเนาะครับเนาะอันนี้บ่งงเนาะครับเนาะ ก็ บ่มีประวัติอาชญากรรมครับไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่มีคู่สมรสบุตรหรือบิดาและมารดาพำนักอยู่ในอิสราเอลครับ บ่ให้มีคนในครอบครัว พักอยู่ในอิสราเอลพี่น้อง ก็คือบ่ให้มีแฟน อ่า ลูก แล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ในอิสราเอล ถ้าถ้ามีแล้ว บ่สามารถมาทำงานได้ถ้าพี่น้องกันมาได้อยู่ครับพี่น้องกันสมมุติน้องอยู่อิสราเอลอ้ายสิสมัคร เฮ็ดได้ครับพี่น้องสามารถสมัครได้ครับแบบ อ่า ไม่เคยทำงานที่อิสราเอลมาก่อน ก็หมายถึงว่าบ่เคยมาทำงานในในในภาคเกษตรของอิสราเอลมาก่อน กับคนที่เคยมาแล้วกลับไปบ่สามารถมาได้เนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดี ไม่มีโรค และสมัครใจไปทำงานภาคเกษตรในอิสราเอล ตาไม่บอดสีตาบ่บอดสีเนาะพี่น้องเนาะ ตาบอดสีเพิ่น ก็คือสิ เฮ็ดงานยากครับ ตาบอดสีเนาะพี่น้องนายจ้างสั่งให้ไปเก็บบักเขือ เขาเอาบอกเอาบักเขือแดงไปเก็บมาก็ บักเขือเขียวมาให้เขาจั่งซี้มันก็มันก็บ่ได้เนาะครับเนาะตาบ่บอดสีเนาะครับเนาะ แล้วก็ ไม่เป็นโรคต่างๆได้แก่วัณโรค ไวรัสตับอักเสบบี โรคเอดส์ ซิฟิลิส เบาหวาน อ่าประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ไม่มีนิ้วมือที่ กุดคดงอขาดด้วนหรือเกิน ครับก็ประมาณว่าต้อง มือนี่ต้องครบห้านิ้วพี่น้องมือต้องครบห้านิ้ว มือต้องครบห้านิ้วบ่บ่งอบ่กุดบ่หยังพี่น้องจั่งค่อยสิมาได้เนาะครับเนาะ ไม่เสพสารเสพติดครับอันนี้สำคัญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องของยาเสพติดเนาะต้องบ่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ ต้องมีประสบการณ์ ด้านการเกษตร ก็คืออยู่เมืองไทยต้องเคยเฮ็ดนาเฮ็ดไร่อ้อย อ่าปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ แบบนี้ครับพี่น้องก็ เอกสารที่ต้องยื่นในมือสมัครเนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะเดือนหน้านี่ครับ วันที่ยี่สิบสาม ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามพี่น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หามือครับ อันนี้คือบ่ต้องรีบเนาะครับเนาะบ่แม่นว่า เพิ่นเปิดจั่งซี้เราสิไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม เพื่อสิไปก่อนหมู่สิได้คิวก่อนหมู่บ่แม่นครับ คือสมัครสมัครไปแล้วเพิ่นสิไปสุ่มด้วยคอมพิวเตอร์อีกเทื่อนึงครับพี่น้องพี่น้องสิไปวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ได้พี่น้องสิไปวันที่ยี่สิบสามก็ได้ไปสมัครวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ได้ ภายในห้ามื้อนี้นะครับเราสามารถไปมื้อใดก็ได้เนาะครับเนาะบ่ได้เกี่ยวว่าไปสมัครก่อนสิได้มาก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ก็ อยากไปช่วงที่คนมันน้อยๆแล้วไปวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ได้บ่เป็นหยังครับเพิ่นสิไปสุ่มอีกเทื่อนึงครับเพิ่นสิไปคัดเลือกอีกเทื่อนึง เอกสารที่ต้องยื่นในการ สมัครเนาะครับเนาะ ก็ ใบสมัครพี่น้องใบสมัครเดี๋ยวผมสิอ่าโพสต์ลงในเพจ อีสานพลัดถิ่นในอิสราเอลพี่น้องเพจ Facebook เนาะครับเนาะพี่น้องไป อ่าไปเซฟออกมาแล้วก็ไปปริ้นออกมากรอกได้เลยนะครับเนาะเป็นใบเดียวกันเนาะครับเนาะพี่น้องสามารถเอาไปกรอกได้เลยเนาะครับกรอกไว้เลยก็ได้ครับพอไปฮอดก็ไปยื่นเลยก็ได้เตรียมเอกสารไปยื่นเลยก็ง่ายดีหรือสิไปกรอกอยู่ที่ อ่ากรมการจัดหางานหรือว่าสำนักงานจัดหางานของจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ก็ได้ครับอยู่หันก็มีคือกันแต่ทางง่ายก็เอามากรอกก่อนก็ดีคือกันพี่น้องจั่งสิบ่ได้เสียเวลาหลายเนาะครับเนาะ ก็ ใบสมัครแล้วก็สองสิเป็น รูปถ่ายสีครึ่งตัวรูปถ่ายสีครึ่งตัวพื้นหลังสีฟ้าพี่น้อง หน้าตรงไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นขนาดสองนิ้ว โดยถ่าย ครั้งเดียวและถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนจำนวนสองจำนวนสองรูป ครับผม เขียนชื่อนามสกุลบรรจงและเลขบัตรประชาชนที่ด้านหลังรูป อ่าก็ประมาณนี้ครับรูปถ่ายสองนิ้วถ่ายบ่เกินหกเดือนครับบ่สวมหมวกบ่สวมแว่นนะครับเนาะพื้นหลังสีฟ้า ข้อสาม ก็สำเนาหนังสือเดินทางพี่น้องก็ ถ้ามีเนาะครับเนาะถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับจำนวนสองฉบับครับสำเนาหนังสือเดินทาง อ่าข้อสี่บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุพร้อมสำเนาสองฉบับพี่น้องบัตรประชาชนเฮาเนาะครับ ข้อห้าสำเนาสูติบัตรหรือสำเนาทะเบียนบ้าน ปีเกิดของผู้สมัคร หรือหลักฐานแสดงผลการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่มีคำนำหน้าว่าเด็กชาย จำนวนสองฉบับพี่น้อง อันนี้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้ามีใบเกิดหรือว่าสูติบัตรนี่ก็บ่ต้องใช้ อ่า วุฒิป หกก็ได้บ่ต้องใช้วุฒิป หก เนาะครับเนาะ ถ้ามีเนาะครับถ้าบ่มีใบเกิดที่หาบ่เห็นเนาะครับเนาะหาหาใบเกิดบ่เห็น อ่า หาใบเกิดบ่เห็นก็ ใช้เป็นใบวุฒิป หกครับใบแสดงผลการเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนาะครับเนาะมันสิมี อ่าชื่อเราเป็นเด็กชายอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นต้องการตรงนั้นเนาะครับเนาะสองอันนี้ใช้ใช้ตรงใดก็ได้ครับพี่น้อง ข้อหกครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลสองฉบับถ้ามีนะครับถ้าเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็ เอาเอกสารไปนำพี่น้อง ข้อเจ็ดครับสำเนาทะเบียนบ้านสองฉบับพี่น้องสำเนาทะเบียนบ้านสองฉบับ อ่าข้อแปดครับสำเนาหลักฐานการพ้น ภาวะรับราชการทหาร ก็คือต้องผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้วพี่น้องต้องผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้ว อ่าสดแปด สดแปดสดสี่สิบสาม ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้วครับถ้าไทยเอกสารสองฉบับ ข้อเก้านะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของภรรยาที่จดทะเบียนอยู่กินกันฉันสามีภรรยา พี่น้อง สำเนาบัตร บัตรประชาชนของของเมียเฮานะครับเมียที่จดทะเบียนสมรสกันนะครับเนาะเมียที่จดทะเบียนสมรสกันสำเนาบัตรประชาชนของเพิ่นนะครับเนาะ ข้อสิบครับผมสำเนาเอกสารการแสดงสถานภาพการสมรส ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ก็คือ ใบทะเบียนสมรสเหรอพี่น้อง หรือใบหย่าล่ะครับอ่าถ้ามี ถ้าถ้าได้สมรสหรือถ้ามีการหย่ากันก็เอาไปนำครับพี่น้อง สองฉบับเพื่อน ก็ ข้อสิบเอ็ดครับสำเนาใบอนุญาตขับขี่รถยนต์รถบรรทุก สองฉบับถ้ามีนะครับบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ ข้อสิบสองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับสองฉบับครับผมครับอันนี้ญาติเฮาที่ติดต่อได้เนาะครับเนาะ การรับสมัครวันเวลาและสถานที่รับสมัครพี่น้อง ก็ให้ ให้ผู้ประสงค์ ที่จะสมัครขอรับใบสมัครและยื่นใบสมัครด้วยตนเองโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเนาะ บ่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้อง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นะครับเนาะ ก็ อ่าสถานที่รับสมัครพี่น้อง กับกองบริหารแรงงานไทย ไปต่างประเทศ นะครับเนาะกรมการจัดหางาน ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ กรุงเทพ อาอาคารสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สามถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงพี่น้องก็คือกระทรวงแรงงานดินแดงล่ะว่าง่ายๆพี่น้อง แล้วก็ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงสิบ ไปตรงใดก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดพี่น้อง อ่าตรงนี้พี่น้องบ่งงเนาะครับเนาะบ่ต้องสมมุติเป็นคนหนองบัวคือบ่าวหนองบัวนี่ครับ ไปทำงานอยู่กรุงเทพก็สามารถไปที่จัดหางานของกรุงเทพกรมการจัดหางานก็ได้ สามารถไปสมัครได้เลยครับไปกรอกใบสมัครอยู่หันได้เลยบ่ต้องกลับมาหนองบัวเนาะครับสมมุติเป็นผมเนาะบ่ต้องกลับมาภูมิลำเนาของเฮาเนาะครับ อย่างเช่น อ่าเป็นคนอุดร แต่ว่าไปทำงานอยู่ระยองจังซี่ ก็ ไปที่ระยองได้เลยครับไปจัดหางานระยองได้เลย เนาะครับเนาะบ่ต้อง บ่ต้องกลับมาที่อุดรเนาะครับเนาะสามารถไปยื่นใบสมัครที่จัดหางานของของจังหวัดที่ที่ท่านกำลังอาศัยอยู่ได้เลยนะครับเนาะ ง่ายๆเนาะพี่น้องเข้าใจเนาะครับเนาะบ่ต้อง บ่ต้องว่าสิกลับไปสมัครอยู่ภูมิลำเนาครับสามารถสมัครที่จัดหางานของจังหวัดที่ที่คุณอาศัยอยู่ได้เลยครับผม การประกาศผลการประกาศผลก็สิประมาณ ประมาณสามเดือนครับเพิ่นสิตรวจเอกสารเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิแจ้ง แจ้งเอกสาร ว่ารับเฮาเข้าไปแล้วก็ สุ่มลำดับคิวให้เฮา โดยคอมพิวเตอร์เนาะครับเนาะเพิ่นสิแจ้งเป็นจดหมายส่งมาถึงบ้านแล้วครับ ว่าเฮาได้ อ่าสมัครในโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลแล้วพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ อ่า มาเรื่องค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่าย อ่าค่าใช้จ่ายพี่น้องค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงาน ที่อิสราเอล อันนี้ผมอ่านตามประกาศของเพิ่นเนาะครับเนาะผมอ่านตามประกาศเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละรอบนี่ค่าใช้จ่ายบ่บ่เท่ากันนะครับบ่เท่ากัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงินจำนวน ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้อง ถือว่าถูกลงมาหลายนะครับเนาะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทและไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นนอกจากรายการที่แจ้งดังนี้ ก็ประมาณนี้ครับพวกค่าธรรมเนียมตรวจสอบประวัติอาชญากรรมหนึ่งร้อยบาทค่าธรรมเนียม ขอรับหนังสือเดินทางอย่างประมาณนี้ครับ หนึ่งพัน บาท ค่าตรวจสุขภาพ สามพัน กว่าบาทจังซี่พี่น้อง ค่าเที่ยวบิน ค่าเครื่องบิน สองหมื่นกว่าบาทพี่น้อง ก็ ค่า ง่ายๆคือค่าบริษัทจัดหางานของอิสราเอลอีก ประมาณน่าจะ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท พี่น้อง รวมแล้วก็คือ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายในการมาอิสราเอลครับ ก็อาจสิบวกเพิ่มที่เราต้องพกเงินติดตัวเพื่อสิมาแลกเงินอิสราเอล ที่สิใช้ก่อนที่เงินเดือนอิสราเอลสิออกเนาะครับ ตอนที่เรามาทำงานแล้วเนาะ ก็ผู้ใดสิออกมาหลายมาน้อยก็ ก็อีกส่วนหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ตีไปประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นนะพี่น้อง เบ็ดเสร็จนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นาะครับเนาะ ในการเดินเรื่องผมว่านะ ในการมาทำงานที่อิสราเอลประมาณนี้ครับ แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่นอยู่ที่ ห้าหมื่น พี่น้อง ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่ มาเรื่องสำคัญนะครับเนาะ เรื่องสำคัญก็คือ อ่า ผลตอบแทนหรือว่าเงินเดือน หรือว่าค่าแรง เป็นไดครับอิสราเอล อ่า ได้ประมาณเท่าใดมันคุ้มค่ากับเราที่ ที่เราสิจากบ้าน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำงานบ่เนาะพี่น้อง ผู้ลางคนอาจสิทำงานโรงงานอยู่บ้านเรามีงานดี สิมาอยู่บ่อิสราเอล มาพ้องานหนัก มาพ้อ อ่า อากาศที่ร้อน อากาศที่หนาวจัด ร้อนจัด เย็นจัดจั่งซี้ มันสิคุ้มค่าบ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าถ้าผู้ใดมีงานดีอยู่บ้านเราแล้วก็ บ่จำเป็นต้อง ต้องดิ้นรนออกมาหรอกครับ สำหรับผู้ที่มีงาน งานประจำงานที่ดีอยู่แล้วเนาะ ก็บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องสมัครมาหรอกครับ เพราะว่า งานอิสราเอลมันเป็นงานที่หนัก งานเกษตรงานอยู่กับ อ่า สารเคมีพี่น้อง สารเคมีเนาะครับเนาะ แต่ถ้าผู้ใดคิดว่า อยากมาหาประสบการณ์ อยากมา หาเงินทุนจักก้อน มาเก็บเงินจักก้อน ผมก็ว่า โอเคครับอิสราเอล โดยเฉพาะ อ่า น้องๆที่อายุ อายุยังน้อยพี่น้อง อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ กำลัง กำลังตั้งตัว อาจสิบ่ทันมีครอบครัวจั่งซี้ หรือมีครอบครัวแล้วนี่ ผมว่าควรมาเนาะพี่น้อง ควรมาจักสองปีสามปีนี่ครับ ถ้ามาหาเงินมาเก็บเงินอีหลีนี่ ตั้งตัวได้พี่น้อง กลับไปบ้านเราตั้งตัวได้ มีรถคันงามขี่ มีเรือนหลังงามอยู่ล่ะพี่น้อง อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ก็ บัดนี้สิเว้าถึงค่าแรงเนาะครับเนาะ ค่าแรงพี่น้อง ค่าแรงอิสราเอลครับ ก็ ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย เชเกลพี่น้อง ห้าพันสามร้อย เชเกล ก็เรทเงินอยู่ที่ ประมาณ แปดจุดแปด เนาะครับเนาะ ผมตี ตี ตีแบบ ผมก็บ่ได้เช็คปานใดครับประมาณ แปดจุดแปด ก็คือหนึ่งเช็คหนึ่งเชคเกลอิสราเอลแลกได้ประมาณแปดบาทแปดสิบสตางค์เนาะครับเนาะ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อย บาท ก็มันก็ประมาณนะครับเนาะที่แรกแล้วผมว่าตีค่าประมาณที่เพิ่นคิดมาในนี้เนาะประมาณอยู่ที่สี่หมื่น อ่า สี่หมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะครับเนาะ สี่หมื่นแปดพัน ครับค่าแรงขั้นต่ำก่อนที่สิหักภาษีค่าที่พักค่าอิหยังต่างๆเนาะครับเนาะเงินเดือนขั้นต่ำได้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย พี่น้อง ห้าพันสามร้อย เชคเกลก่อนหัก ผมว่าถ้าหักแล้วก็น่าสิอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทครับบ่รวม โอ ที เนาะครับเนาะอันนี้คือทำงานแปดชั่วโมงครับ ห้าพันสามร้อย แปดชั่วโมงต่อมื้อเนาะครับเนาะก็อิสราเอลวันเสาร์เป็นวันหยุดพี่น้องอิสราเอลวันเสาร์เป็นวันหยุดวันอาทิตย์เป็นวันทำงานปกติเนาะครับเนาะก็ยกตัวอย่างของบ่าวหนองบัวครับยกตัวอย่างบ่าวหนองบัวบ่าวหนองบัวทำงานวันอ่าทำงานวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันทำงานปกตินะครับเนาะวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนี่บ่าวหนองบัวทำงานมื้อละเก้าชั่วโมงพี่น้องมื้อละเก้าชั่วโมงอ่าส่วนวันศุกร์นี่ทำงานเจ็ดชั่วโมงพี่น้องเจ็ดชั่วโมงวันเสาร์หยุดหยุดทุกเสาร์เนาะครับเนาะบ่าวหนองบัวก็สิมีรายได้เดือนละประมาณอ่าหลังหักแล้วรวม โอ ที แล้วได้ โอ ที มื้อละหนึ่งชั่วโมงครับวันธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ปลายๆครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพัน ต้นๆครับแล้วแต่เดือนเนาะพี่น้องเนาะบางเดือนก็ถึง หกพัน อยู่ครับ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย บางเดือนก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับทำงานมื้อละเก้าชั่วโมงครับวันธรรมดาแล้วก็วันวันศุกร์นี่ทำงานเจ็ดชั่วโมงครับครับประมาณนี้เนาะพี่น้อง ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ก็ตีไปก็ประมาณจัก ห้าหมื่น กว่าบาทพี่น้อง ห้าหมื่น กว่าบาทสำหรับของของบ่าวหนองบัวนะครับเนาะที่ทำงานประมาณนี้เนาะได้รับค่าแรงอยู่ที่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น กว่าบาทพี่น้องหักกินหักใช้แล้วก็น่าสิถ้าบ่ใช้เปลืองก็ได้ส่งบ้านอยู่ครับได้เก็บอยู่เดือนละประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทสำหรับผู้ที่ติดตามบ่าวหนองบัวมาตลอดก็สิรู้เนาะครับว่าบ่าวหนองบัวนี่ก็มีงานจ็อบพิเศษเฮ็ดหลังเลิกงานอยู่ตลอดเนาะพี่น้องทั้งวันเสาร์ทั้งวันธรรมดาหลังจากอัดคลิปนี้เราก็สิออกไปเฮ็ดงานพิเศษพี่น้องรับจ็อบก็บ่าวหนองบัวก็สิได้ส่วนนี้มาไว้กินไว้ใช้อ่าไว้ซื้อของจุกๆจิกๆก็ ก็อยู่ได้ญ้อนเงินจ็อบพี่น้องเงินจ็อบเงินจ็อบก็เอามาใช้ในใช้อยู่ใช้กินอยู่นี่ครับส่วนหลายบ่าวหนองบัวเงินเดือนสิได้ส่งบ้านเบิดเลยครับ แทบสิบ่ได้เอาออกมาใช้เนาะครับยกเว้นหน้าหนาวพี่น้องงานน้อย ถ้าหน้าร้อนแบบนี้คือ บ่าวหนองบัวกินอยู่กับเงินจ็อบคือพอเลิกงานก็ไปรับจ็อบก็ได้เป็นเงินพิเศษมาพี่น้อง วันหยุดจั่งซี้ก็ไปรับจ็อบก็ได้เงินพิเศษมาก็ได้ ได้กินได้ใช้ส่วนนั้นครับเงินเดือนก็ได้ส่งกลับบ้านเบิดจั่งซี้พี่น้อง บางเทื่อก็ได้เงินจ็อบเอาไปส่ง เติมเงินเดือนอีก ก็มีพี่น้องก็ก็ส่วนหลายคือกัน ก็ เฉลี่ยแล้วสำหรับผมก็ได้อยู่ได้ส่งบ้านอยู่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่นห้าหมื่นอยู่พี่น้องห้าหมื่นห้าหมื่นกว่า แต่ละเดือนเนาะครับเนาะ ช่วงหน้าร้อนพี่น้องแต่ประมาณนี้ครับผมเว้าเว้าถึง ของผมเนาะครับที่ทำงานอยู่แคมป์ของผมนี่เนาะแต่ละแคมป์ค่อนข้างที่แตกต่างกันพี่น้องมัน รายได้มันบ่ค่อย สิเว้าเฉลี่ยก็สิ น่าสิอยู่ประมาณห้าหมื่นบาท ก็ ตีใช้ไปซะหมื่นหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งก็สิเหลือส่งบ้านประมาณสี่หมื่นผมตีประมาณคนใช้ประหยัดเนาะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับค่าครองชีพก็ ก็อยู่ราวๆนี่แหละครับพันเช็คนี่ถ้าบ่กินเปลืองกินหยังใช้อยู่ได้ครบเดือนครับครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ มีความสนใจสิสิมาเฮ็ดงานที่อิสราเอลพี่น้อง งานเกษตร งานเกษตรงานเกษตรพี่น้อง ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์ มาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรประเทศนี้สอนสอนได้หลายอยู่ครับประสบการณ์การใช้ชีวิตประสบการณ์การเกษตรมันอยู่นี่หมดเลยพี่น้องมันอยู่นี่หมดเลยครับ ก็ผู้ใดที่มีความสนใจก็ไปยื่นใบสมัคร ได้เลยเนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบสาม ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดครับไปยื่นได้เลย ก็ผู้ใดตกการตกงานผู้ใดหางานต่างประเทศอยู่ก็ถือเป็นโอกาสดีพี่น้อง หรือสำหรับ คุณภรรยา ที่กำลัง วางแผนสิมีกิ๊กมีกักนี่ก็ถือเป็นโอกาสดีพี่น้องที่ส่งสามีมาทำงานต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ถือเป็นโอกาสดีพี่น้อง อย่าหาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวใดกำลัง มีลูกมีเต้าน้อยๆอยู่ อยากให้คนเป็นพ่อนี่ ออกมาทำงานต่างประเทศเพื่อสิหาเงินกลับไปให้ครอบครัวนี่ครับ ผมว่าควรสิมาอยู่ครับมาตั้งหลัก ปักมา เก็บเก็บออมเอาอยู่นี่ จักผมว่าสองปีสามปีนี่ ก็ ก็พอพอได้อยู่ครับ อ่าก็พอได้ตั้งตัวได้พี่น้องเอาง่ายๆก็ตั้งตัวได้ถ้ามาเก็บมากำอีหลีเนาะครับเนาะบ่เล่นการพนันบ่ อ่า มั่วอบายมุข สิ่งเสพติด ผมว่าประเทศนี้ ให้ค่าแรงที่ที่เหมาะสมกับงานอยู่พี่น้องแต่ว่าก็เสี่ยงกับ สารเคมีแหน่ นายจ้างบ่ดีแหน่ก็ ก็อดเอาครับก็พออดอยู่ สัญญาจ้าง สำหรับสัญญาจ้างพี่น้อง สัญญาจ้างสองปีครับ แต่บ่เกินห้าปีสามเดือนครับพี่น้อง สามารถทำงานอยู่ที่อิสราเอลได้ห้าปีสามเดือน วีซ่าสองปีแต่ว่าเพิ่นสิต่อให้ปีต่อปีล่ะพอสองปีมันเพิ่นสิต่อให้ปีต่อปีปีต่อปีปีต่อปี จนถึงห้าปีสามเดือนพี่น้องสามารถอยู่ได้ฮอดห้าปีสามเดือนเนาะครับเนาะก็ ถ้าผู้ใดอยู่ฮอดก็ ได้เห็นเงินล้านอยู่ดอกพี่น้องได้เห็นเงินล้าน ห้าปีสามเดือนนี่เก็บดีๆก็ล้านสองล้านพุ่นล่ะครับ กลับบ้านก็ตั้งตัวได้อยู่หนองบัวนี่มาเฮ็ดงานเกษตรอยู่อิสราเอลนี่ได้สามปีกว่าๆแล้วครับเดือนมกราปีหน้าสิครบสี่ปีพี่น้อง แต่ยังบ่รู้ว่าสิอยู่ฮอดบ่พี่น้องอาจจะกลับก่อนครับก็ ก็ประมาณนั้นพี่น้อง ก็ เอาหยังอีกนะ อ่า ถ้าอยู่บ้านเราถ้า ทนแดดทนร้อนทนฝนได้เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดทำ ทำนา จั่งซี้ผมว่ามาอยู่ประเทศนี้สบายครับ เพราะหน้างานก็บ่ต่างดอกความหนักความเมื่อย มันก็พอพอเฮ็ดได้อยู่ครับ พอเฮ็ดได้อยู่ อยากให้มาอยู่พี่น้องอยากให้มาอยากให้ไปสมัครอยู่ครับก็ถือเป็นโอกาสดีพี่น้อง ถือเป็นโอกาสดีเนาะครับเนาะอยากให้มา มาสู้จักสองปีสามปีพอตั้งตัวได้กลับบ้านเราก็ได้มีเงินมีคำกลับไป สร้างฐานะสร้างครอบครัวให้ ให้เจ้าของเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนล่ะครับอย่าลืมนะครับเนาะวันที่ยี่สิบสาม อ่าเดือนพฤศจิกายนครับไปสมัครได้เลยครับยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะไปกรอกใบสมัครทิ้งไว้แล้วครับเราก็ทำทำงานของเรา รอไปพี่น้องบ่ต้องไปใจร้อน ถ้าเรา ประวัติผ่านบ่มีประวัติอาชญากรรม อ่าแล้วก็ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ ได้มาครับพี่น้อง ช่วงนี้โควิด โควิดอิสราเอลอยู่ที่ประมาณติดเชื้อเท่าที่ผมเช็คเบิ่งก็ประมาณอยู่มื้อละ ประมาณเกือบๆพันพี่น้องก็ถือว่าลดลงมาอยู่จากแต่ก่อนขึ้นไปฮอดหมื่นหมื่นคนต่อมื้อซุมื้อนี้เหลืออยู่บางมื้อก็เห็นห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ก็ ผมว่าบ่ต้องไปซีเรียสหลายหรอกครับโควิดเฮา เฮาป้องกันตัวเราเอง ป้องกันตัวเราเองก็ อยู่นำมันได้พี่น้องมันมันสิอยู่นำเราอีกโดนอยู่โควิดเนาะครับเนาะสำหรับโควิด มันสิอยู่กับเราอีกโดนอยู่เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวของเราก็ สวมแมสสวมหยังเนาะครับเนาะเว้นระยะห่าง ก็ บ่ออกไปในจุดชุมชนก็สามารถอยู่ได้ส่วนหลายก็ได้อยู่แต่ในแคมป์อยู่ในสวนล่ะครับบ่ได้ออกไปข้างนอกปานใดดอกครับเพราะ กับโอกาสเสี่ยงก็น้อยอยู่พี่น้องเวลาออกไปแหล่งชุมชนก็สวมแมสสวมหยังจักหน่อยป้องกันเจ้าของพี่น้อง ครับก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิ อ่าขอลาไปส่ำนี้พี่น้องสำหรับมาแจ้งข่าวสารพี่น้องสำหรับงานผู้ที่หางานอยู่ ก็มาบอกมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบว่าอิสราเอลสิเปิดแล้วเด้อ ผู้ใดมีความสนใจก็ให้ไปสมัคร ที่สำนักงานจัดหางานของทุกๆจังหวัดได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวหนองบัวขอลาไปส่ำนี้โชคดีสวัสดีครับ